ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมมังกรไปอีกแล้วยูฮูวันนี้จากความเดิมตอนที่แล้วที่พวกเราเนี่ยได้สร้างเกม Backrooms ไป ซึ่งนี่จะเป็น อี พี สี่ แล้ว ซึ่ง ซึ่งในวันนี้เราจะมาสร้างตามสร้าง Backrooms กันต่อนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้ทำการมาสร้างสร้าง เอ่อ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่เอาแบบเอา Backroom มาต่อต่อต่อกันเพื่อให้มันเข้ากันแล้วก็สร้างทางออกของเกมนะ แล้วต่อไปก็ถึงเวลาสร้างผี ซึ่งผีที่ผมจะสร้างเนี่ยจะเป็นจะเป็นผี ผีต่างๆในด่านต่างๆนะครับ ซึ่งตัวแรกที่ผมสร้างนั่นก็คือ สไมเลอร์ ไม่สิ สไมเลอร์ร่างร่างร้ายไม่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 ใช่รูปภาพนี่แหละซึ่งทุกคนสงสัยผมสร้างยังไง
You didn't have to cut me off. Like that. I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so.
โอเคต่อมาเนี่ยผมได้ต่อมาผมผมได้สร้างภารกิจของด่านต่างๆเพื่อที่จะผ่านไปด่านต่อไป ด่านที่หนึ่งวิธีพวกเลเวล เลเวลศูนย์วิธีผ่านก็คือหาทางออก เลเวลหนึ่งเอ้ยเลเวลสามวิธีผ่านนั่นก็คือพวกเราเนี่ย จะต้องทำการหากุญแจเพื่อมาไขประตู ด่านเลเวลคูรูมนั่นแหละเนี่ยขึ้นภาพ วิธีผ่านก็คือไปกดปุ่มปุ่มหนึ่งในด่านแล้วก็จะผ่าน ซึ่ง
You know, on a real date.
That's a pimp. That that that's a pimp.
ปัจจุบันผมก็สร้างไว้แค่นั้นส่วนด่านลักฟอร์ยูไลท์ที่ผมสร้างตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนี่ยผมค่อยสร้างต่อ อี พี ห้านะเพราะผมกะว่า อี พี ห้าจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้ว แล้วเปิดให้ทุกคนเล่นกันนะครับ ซึ่งต่อมาผมก็ได้สร้างผีตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Skin Stealer นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเล่าประวัติตัวนี้ก่อน Skin Stealer เป็นหนึ่งใน Entity ที่อยู่ใน Backroom และน่ากลัวที่สุด ซึ่งเขามีความสามารถในการจะถลกหนังคนมาแล้วก็ใส่เพื่อปลอมแปลงเป็นคนนั้นได้ Skin Stealer มีอยู่หลายด่านและหลายนะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นมิตร แต่ด้วยที่ว่าถ้าหากมันหิวเมื่อไหร่ นั่นอาจจะเป็นจุดจบของคุณเลยก็ได้ Skin Stealer เนี่ยจะมีความสามารถคือการปลอมเป็นมนุษย์ แล้วก็จะเลียนเสียงคนที่คนคนก่อนหน้านั้น โอเค ประวัติคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาพวกเราก็มาใส่เลยดีกว่า ถ้าทุกคนสังเกตมันจะดูคุ้นๆนะอย่าอย่าไปอย่าไปสนใจเลย ผมไม่ได้เอามาจาก ผมไม่ได้เอามาจาก Arbophobia ผมไม่ได้เอามาจากโอโฟเบีย ไม่ ไม่ ซึ่งมันก็ซึ่งถ้าพวกเราเจอตัวนี้ ซึ่งพวกเราเจอได้ใน ซึ่งผมก็สร้างแล้วก็ใส่มันไว้ในเลเวลสาม ซึ่งวิธีที่การวิธีของมันก็คือพอมันเจอพวกเรา มันจะวิ่งเข้าไป แล้วก็ฆ่าพวกเรา แล้วจากฆ่าเสร็จแล้ว มันก็จะได้รูปตัวละครพวกเราไป แต่แค่ขาดอย่างเดียวคือไม่มีหน้า ซึ่งโอเคต่อต่อมาผมก็มาสร้างตามคอมเมนต์เลยดีกว่าที่ผมสัญญาไว้ใน อี พี สาม ซึ่งวิธีผมก็คือ เสร็จ ซึ่ง ซึ่งผมเนี่ย ผมเนี่ยก็ซึ่งจริงๆผมจะสร้างทั้งสอง ผมจะเอาของทั้งสองเนี่ยมาสร้าง มาสร้างเลยนะ มาสร้างกันเลยนะ แต่ว่าอีกคนหนึ่งผมจะแบ่งเป็น อี พี ห้าแล้วกัน ใน อี พี สี่ นี่มีคนขอสร้าง Backroom อีกคนหนึ่งซึ่ง เอ้ย ขอ เอ่อ ขอให้ผมสร้าง Backroom เลเวลเก้าเก้าสาม แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำ อี พี ห้า ต่อแล้วกัน ซึ่งคลิปนี้สั้นหน่อย เพราะว่าผมต้อง เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ผมก็ต้องแบบไปเรียนอยู่แล้ว แล้วผมคงจะไม่มีเวลาว่างในการทำคลิปบ่อยๆนี่อีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งทำให้หลังจากผม กลับกลับจากโรงเรียนแล้วผมดูยอดวิวผมเพิ่มเพิ่มขึ้นเนี่ยยอดวิวซับเนี่ยจะทำให้ผมมีกำลังใจนะครับ และสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ